สรุปประเด็นรายการโหนกระแสวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของมิจฉาชีพในคราบคนโปรไฟล์ดีนะครับ คือเรื่องมันมีอยู่ว่าวันนี้แขกรับเชิญที่มาในรายการนะครับ ก็คือเหมือนเป็นผู้เสียหายจากตัวมิจฉาชีพที่ชื่อว่าเอิญนะครับ เอิญเป็น แอล จี บี ที คิว นะครับ ก็คือเหยื่อคนแรกนะครับ เป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมปลายนะครับ แล้วก็เคยเหมือนกับคบหากันแล้วก็เลิกคบกันไป แล้วก็มาเจอกันอีกทีตอนที่แบบ เอ่อ เป็นวัยทำงานแล้วอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนะครับ คือเหมือนกับจะต้องจะไปเที่ยวต่างประเทศและหาคนแบบรับจ้างเลี้ยงแมวที่คอนโด แล้วก็หาไม่ได้สุดท้ายก็เลยเออมาวนที่คุณเอิญฝากคุณเอิญละกัน เพราะไหนๆก็รู้จักกัน ก็ให้กุญแจคอนโดอะไรว่ากันไปนะครับ แล้วคุณเจ้าตัวก็ไปเที่ยว แต่ปรากฏว่าพอกลับมาเนี่ย ปรากฏว่าข้าวของหายนะครับ iPhone iPad กระโปรงกระเป๋าแบรนด์เนม เบ็ดเสร็จมูลค่าประมาณ ห้าแสน บาทนะครับ แล้วพอไปแบบทวงถามเจ้าตัว เจ้าตัวก็บอกไม่รู้เรื่อง แต่ว่าภาพในกล้องวงจรปิดมันจะมีเห็นหมดเลยนะครับ ที่แบบทยอยขนของไป แล้วก็มีการพาผู้หญิงมานอนด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆเหมือนกับแค่จ้างมาเลี้ยงแมวเป็นเวลามาให้อาหารแมวเป็นเวลาอะไรเงี้ยครับ แต่เนี้ยมีพาผู้หญิงมานอนด้วยประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือผู้เสียหายคนแรกประมาณ ห้าแสน บาทนะครับ ส่วนคนที่สองเนี่ยเป็นผู้ชายนะครับ เป็นคนเหนือเหมือนกัน เป็นแบบน่าจะเป็นเพื่อนสมัยมัธยมปลายอะไรเงี้ย เป็น เป็นเพื่อนสมัยเรียนอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เหมือนกับคนนี้โดนประมาณ เอารถหลอกมาให้จำ เอาแบบเหมือนเอารถมาค้ำ รถ บี เอ็ม มาค้ำ แต่นี่น่าจะเป็นรถเช่ามาอีกทีนะครับ แล้วก็เอาโฉนดที่ดินมาอีกทีอะไรเงี้ย แล้วก็โดนไปประมาณคนนี้ประมาณ สองแสนห้าหมื่น นะครับ แต่คนเนี้ย เอ่อ ถ้าเล่าในรายการเขาก็จะเล่างงๆหน่อยนะครับ จนสุดท้าย เอ่อ เอ่อ ผู้เสียหายคนแรกก็เลยอธิบายว่าคนนี้เคยเจอเหมือนอุบัติเหตุทางรถยนต์ แล้วก็เลยเหมือนกับ เอ่อ มีปัญหาทางด้านสมองอะไรเงี้ยนะครับ ก็ ก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่แบบคุณเอิญอะไรเนี่ยมาใช้ประโยชน์ตรงนี้ เพราะว่าพี่ พี่หนุ่มแกก็เหมือนกับสรุปให้นะครับว่าก็น่าจะแบบรู้ว่าเพื่อนเป็นแบบนี้ก็ไม่ควรจะทำแบบนี้ว่าเขาแบบมีปัญหาด้านนี้แล้วคุณยังจะแบบไปหลอกเขาใช้ใช้เจ้าเรียกฉวยโอกาสตอนนั้นมาแบบหาผลประโยชน์เข้าตัวนะครับ ส่วนแล้วก็เหยื่อคนที่สามนะครับเป็นแบบพยาบาล ก็แล้วก็จะมีอีกท่านหนึ่งที่โฟนอินเข้ามาก็คือจะคล้ายๆกันนะครับ คือเหมือนกับไปเจอกันในแอปหาคู่ของ Tinder นะครับ อ่ะ แล้วก็มาเจอกันนัดกินข้าว แล้วก็เหมือนกับตอนแรกเลี้ยงข้าวก่อน สักพักหนึ่งก็จะแบบเหมือนยืมเงิน แล้วก็จะอ้างว่าถ่ายรูปเงินสดมาให้ดูนะครับ เนี่ยกดเงินสดมาหมดแล้ว จะโอนเงินให้คนอื่นอะไรเงี้ยประมาณนั้น จะโอนเงินให้แม่บ้าน จะโอนเงินให้คนนู้นคนนี้ แล้วแบบฝากโอนหน่อย แล้วก็เดี๋ยวคืนให้ แต่ปรากฏว่าพอโอนไปให้นะครับ แล้วพอตอนคืนน่ะ ก็โอนคืนได้นะครับ แต่เหมือนกับจะแบบทยอยเป็นแบบเบี้ยวหัวแตก ยืม เจ็ดพันห้าร้อย คืนทีพันหนึ่ง สองพัน หรืออะไรเงี้ย ก็คือคนที่สามกับคนที่สี่เนี่ยคือจะโดนคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็พี่หนุ่มบอกว่าผู้เสียหายทั้งหมดเนี่ยมีประมาณ ยี่สิบ กว่าคนนะครับ ก็ แล้วก็ประเด็นที่เหยื่อรายแรกที่เสียเงิน ห้าแสน นะครับมาออกรายการเพราะว่าเหมือนกับอ๋อเจ้าตัวน่ะไปแจ้งความแล้วแล้วก็มีไปเจอกันแล้วก็เหมือนกับหายไปเป็นปีแต่คุณเอิญเนี่ยยังใช้ชีวิตแบบ สุขสบายไม่ได้เดือดร้อนอะไรมีไปเจอเหมือนไปเจอในงาน ตลาดนัดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ไปกับเหมือนกับไปกับไป คุณผู้เสียหายเนี่ยไปกับเพื่อนก็คือเป็นผู้หญิงสองคนนะครับแล้วคุณเอิญเนี่ยไปกับมีผู้ชายหนึ่งคนแล้วก็ผู้หญิงหนึ่งคนผู้ชายน่าจะเป็นเขาบอกว่าจากคำบอกเล่าเป็นเจ้านายนะครับก็คือ แล้วพอไปเจอปุ๊บอันเนี้ยมันมีตัวใช้คำว่ามีหมายจับแล้วก็เลยโทรเรียกตำรวจสน.คลองตันมาตามจับนะครับแล้วก็จับไปแต่ปรากฏว่าจับไปปุ๊บเจ้านายที่เป็นผู้ชายที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับก็ประกันตัวไปให้แล้วก็มีการโพสต์ลงโซเชียลประมาณว่า ตำรวจทำอะไรโจรที่รวยกว่าไม่ได้หรอกประมาณนั้นนะครับแล้วก็คุณเอิญที่แบบไม่ได้เล่นโซเชียลไม่ได้เล่น ไอ จี มานานก็มาโพสต์ด้วยว่าแบบว่า เหมือนกับมีภาพนั้นใช่ไหมแล้วก็มีภาพหนึ่งบอกว่า เออใครกันแน่ที่โกงประมาณนั้นคือเหมือนกับไม่ได้สำนึกผิดอะไรเลยนะครับก็คือเป็นที่มาของเหยื่อที่เสียเงิน ห้าแสน เหมือนกับว่ารู้สึกว่า เธอทำงานมาด้วยความยากลำบากนะครับจะได้กว่าจะได้เงินก้อนนี้แต่ในขณะที่คนที่โกงกลับไปใช้ชีวิตอย่างสุขสบายแล้วก็หลอกคนอื่นไปเรื่อยๆเธอต้องมานั่งตอบคำถามว่า คดีถึงไหน อะไรยังไงโดยที่แบบ เหมือนกับ เจ็บใจอ่ะเพราะแบบเอ้าเราเป็นคนหาเงินเราเป็นคนโดนขโมยเราเป็นผู้ถูกกระทำแต่แบบ คนที่กระทำกลับใช้ชีวิตลอยนวลไม่ได้สำนึกผิดนะครับก็เลยเป็นที่มาของการออกรายการในวันนี้ ก็ ทาง เหมือนกับถ้าผมว่าน่าจะคล้ายๆคดีอื่นถ้ามีผู้เสียหายก็ ไปไปใช้คำว่าไปฟ้องใช่ครับไปแจ้งความกันเยอะๆนะครับเพราะว่าเหมือนถ้ารวม รวมหลายๆคดีเข้ารวมกันความผิดมันจะเยอะขึ้นนะครับก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครอยากให้สรุปรายการอะไรสรุปข่าวอะไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับเจอกันคลิปหน้าครับ